บอกแล้วว่าสงครามยังไม่จบบอกแล้วพวกผมสู้เต็มที่อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ต่อให้เหลือเคสเดียวผมก็ไม่ยอมครับผมไม่มีถอดใจทั้งนั้นอะ โอ้ยเฮียรถกูมันจะดิ้นไปไหนวะเนี่ยไอสัตว์ โอ้ ไอติรีบกลับมาทำหน้าที่ดีกว่าเฮียผมจะได้ไปสนุกในไฟโคตรน่าเบื่อเลยเฮียได้บนรถอะ โคตรน่าเบื่อ ไหนนิสสันกูวะไอ้สัตว์ ไอ้เฮียนี่บุกติใช่ไหมเนี่ย เชี่ยบุกติว่ะ สัตว์อย่างสวย มาดูรถมาดูรถมาดูรถ โอเค
เลี้ยวขึ้นไปเขาเลยเอามาแล้ว
เฮ้ยใครมีกาแฟกับสเปรย์บ้าง
ใส่กระเป๋าไม่ได้ครับลุง
กระเป๋าไม่ได้นะครับลุง
โอ้เฮีย
ก็ไปร้องดิอะไรก็ไม่รู้อ่ะไอตัวรถประมูลสีดำที่เล่นปืน
ครับลุง
ว่าไงหลัง
มีเรื่องมาคุยด้วยครับลุงอะไรนี่หลัง
ว่า
ลุงครับคิวว่าเมื่อไหร่ครับอยากเล่น2-2จังเลย
2-2กับใคร
ก็ BBC JK ไม่ใช่หรอแล้วก็กับโคอีไงฮกซุนไงลุงที่ลุงเคยพูดไว้อ่ะ
ได้เสมอ
เล่นได้จังเลย
ขอพักก่อน
ลุงว่าเมื่อไหร่
มึงนี่วนวิชาจัดเลยกูเหนื่อย
อยากเล่นนะอยากเล่นนะอยากเล่นนะ ถ้าลุงยังไงบอกนะครับลุง
เล่นอะไรใครกัน
เอาพักก่อน
2-2มั้ง
JK ครับเชิญเลยครับต้องรอใครไหมครับ รอ เจ้าที่พี่ขอหน้าที่จีเพิ่มหน่อยออกมาแล้วมาแล้ว โอเคก็เดี๋ยวรอตำรวจมาโอเคตำรวจมาหมองานยุ่งหมอไม่ต้องก็ได้ ยังไม่ต้องรอใครเริ่มเลยนะครับก็ตอนนี้ คู่ระหว่าง JK กับโคอีนะครับ JK ชนะ100นะครับ100ต่อ90นะครับ
ครับผม
แล้วก็สินสงคราม10ล้าน เดี๋ยวจ่ายได้ที่กระเป๋า
มาตินเก็บเงินเลย
1166ครับ
บินผมเกินอ่ะ มีบินผมเกินใช่ใช่ใช่
ค่อยไว้ก่อนก็ได้พี่โน่เดี๋ยวค่อยจ่ายทีหลังนะครับ
โอนไม่ได้
ได้ครับเดี๋ยวค่อยเคลียร์ก็ได้เดี๋ยวหลังจากนี้เคลียร์ก็ได้ก็ตอนนี้ก็ สิ้นสุดแล้วเอ้ย เสียงใครวะ เงียบก่อน อันนี้ก็ story นี้จบแล้วนะครับก็เดี๋ยวส่วนเรื่อง protect กับเรื่องของที่ต้องรับนะครับเดี๋ยวรอรับที่เจ้าที่แดนนี่นะครับเดี๋ยวเจ้าที่แดนนี่จะทำการติดตามนำไปให้นะครับก็ เรียบร้อยครับมีอะไรจะคุยกันไหมเอ่ย
ไม่มีครับไม่มี
ก่อนจะแยกย้ายครับ ทางโคอีมีไหมครับ
ก็เดี๋ยวค่อยคุยกับลุงส่วนตัวก็ได้ครับ
โอเคได้เลยครับได้เลยครับงั้นก็ทั้งสองฝั่งก็แยกย้ายพักได้เลยครับ
ใช่ไหมนี่เลย
ไอ้แกแอบบอกรักเหรอ
ก็ไม่เท่าไหร่
กลับบ้านแล้วพี่ชาย
เดี๋ยวมันจะโลแบงค์นะ
อยู่นี่เซน ไอเซนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่รถไอเด็กเนี่ย
แอบบอกนะบอกรักแอบบอกรักกัน
ครับลุง
ไม่จริงๆกูไม่ได้มีอะไรกับพวกมึงนะกูแล้วกูไม่ได้กดเกลียดอะไรพวกมึงด้วยนะ
ลุงปิดเสียง stream ได้ไหม
เดี๋ยวกูปิดให้ ไม่มีความลับครับไม่มีความลับไม่มีความลับ ไม่มีความลับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเซนส์มันบอกมันไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว คือเรื่องแซะเรื่องอะไรเซนมันก็บอกว่ามันคุมมันยังคุมไม่ได้ครับมันต้องคุยกับน้องๆมันมีบางตัวที่มันแหลมมาแล้วหัวมันไม่รู้ก็มี แบบ ในบางช็อตที่แบบว่า มันตีกันอะมันตีกันแล้วแบบบางคนแบบโมโหแบบไฟแม่งกำลังท่วม อารมณ์กูแบบอยากให้มึงเจ็บอกแอะอกตายอะมันบางคนมันก็ไอ้นี่ครับ แต่ผมถึงบอกนี่ไงว่า ถ้าจะด่าหรือว่าอะไรอะไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าพวกแซะ จี้แม่งไปเลยถ้าพวกแซะแค่คนเดียวอ่ะหรือว่าอะไรมันมีพวกแซะอยู่แล้ว แต่ถึงบอกได้ไงว่า เลี้ยงตัวครับเลี้ยงตัว บางคนมันคุมอารมณ์ไม่ได้มันก็มีอารมณ์มันมาไอ้เหี้ย มันก็มีไม่กี่คนนะไอ้เหี้ยกูเห็นแค่คนเดียวมั้ง แต่อย่าไปเหมารวมนะครับอยู่ในช่องของเราแต่ถามว่าใน story เนี่ยที่เล่นกันมาเนี่ยโคตรสนุกถ้าเทียบแบบไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะสนุกสนุกสุดๆเลย ให้ผมนึกถึงแบบเจอกับ ASAP เลย story เนี่ย สนุกเป็น top ในใจเลยนะเป็น top ในใจเลยที่เล่น ผมมองว่าโคเหียมันหวังดีกับเราตลอดเว้ยผมจะบอกให้ในเรื่องที่มันตีหรือว่าในเรื่องที่ มันเล่นกับเราอ่ะมันอยากให้เรามีไฟ ผมมองแบบนี้แล้วมันก็เป็นแบบนี้ นั่นแหละสนุกครับดูให้มันเป็น story อย่าไปโถมอย่าไปอะไรใครครับแค่นั้นแหละพอ มึงก็จิ้มตัวเอาถ้าคนไหนมันแซะไอ้เหี้ยคนไหนมันแซะมึงก็จิ้มเอาอะแค่นั้นอะ ขอแค่นั้นเอง อย่าไปด่ามั่ว